มีไก่ต้มไก่ทอดห่อละ20 บาท
อ๋อก็สามารถบอกแม่ค้าได้
ได้ค่ะได้ได้ใส่บาตรก็จะมีน้ำฟรีนะคะกล่องละ 35ค่ะ
เท่าไหร่ครับ กล่องละ35
คือ3อย่างร้อยคละได้ทุกอย่าง
ส่วนนี้เป็นน้ำจิ้มไก่ทอด
น้ำจิ้มแจ่วค่ะ
เพื่อปรับให้กับเข้ากับสภาพพื้นที่
ใช่ใช่
น้ำพริกแจ่วนะครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาที่ถนนทานตะวันนะครับด้านหลังวิทยาลัยสารพัดช่างชัยภูมินะครับ จะพามารู้จักกับร้านไก่ทอดเป็นสูตรจากทางหาดใหญ่นะครับ บังหมาดกะยะร้านจะเปิดแต่เช้านะครับประมาณเที่ยงนี่ก็จะหมดแล้วแต่ละวันก็จะมีไก่ทอดข้าวหมกไก่ข้าวมันไก่ลักษณะร้านก็จะเป็นตั้งร้านริมทางลูกค้าก็จะซื้อใส่กล่องกลับไปทานที่บ้าน เดี๋ยวจะได้พาท่านผู้ชมมาสัมผัสมาชิมความอร่อย ร้านไก่ทอดหาดใหญ่บังหมาดกะยะด้วยกันนะครับตอนนี้ข้าวมันไก่ห่อละ20 บาท
ใช่ค่ะ
อ๋อสำหรับเด็กนักเรียนนี่ถือว่าอิ่มนะครับนี่
เนี่ยค่ะ
ห่อละ20 บาทนี่ถือว่าหายากกันเนาะแถวบ้านเรา
ค่ะ เนี่ยค่ะห่อละ
ทุกที่แหละครับถือว่าหายากแล้ว
ค่ะ มีไก่ต้มไก่ทอดห่อละ20 บาท
อ๋อก็สามารถบอกแม่ค้าได้
ได้ค่ะได้ได้ใส่บาตรก็จะมีน้ำฟรีนะคะ
เวลาถ้าเกิดว่าลูกค้ามาซื้อไปใส่บาตรเราจะแถมน้ำให้ด้วย
เอาหยิบไปเลยค่ะเขาจะกินใช่เวลามาลูกค้าจะกินจะอะไรคือน้ำจะฟรีค่ะ
เอาหยิบไปเลย อ๋อน้ำฟรี
ฟรีน้ำค่ะ
คุณนุชครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณนุชที่เป็นเจ้าของร้าน
สวัสดีค่ะ แกะบางหมาดกะยะคือชื่อพ่อกับแม่บางหมาดคือพ่อของนี่เองของพี่นุช
อ๋อครับ
กะยะคือแม่
ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อคุณนุชที่เป็นคนทางสงขลา
ใช่ค่ะ
ที่ไหนครับสงขลา
อิสลามแท้ๆเลยอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ
อ๋อแสดงว่านี่ก็จะเป็นสูตรทางสงขลา
ค่ะ
อ๋อเพราะว่าขึ้นชื่ออยู่แล้ว
สูตรหาดใหญ่เลยค่ะใช่ค่ะตักไปแค่ 20 บาท
มาขายอยู่ที่นี่ได้กี่ปีแล้วคุณนุชตั้งแต่ปี 59ใช่ไหมครับ
7ปี 8 ปี ใช่ค่ะ
อืมครับ
58 59ประมาณนั้นเลยค่ะมาอยู่
คุณนุชขายอะไรบ้างอะครับร้านของเรา
มีไก่ทอดค่ะไก่ทอดแบบใต้ๆสูตรใต้ๆเลยค่ะแล้วก็ข้าวหมกไก่
ครับ ครับ
ข้าวมันไก่
อืม
ข้าวมันไก่ต้มไก่ทอดข้าวหมกก็ข้าวหมกไก่ต้มไก่ทอดเหมือนกันค่ะ
ของเรานี่เป็นสูตรทางใต้เลยใช่ไหมครับ
ทางใต้ค่ะใต้แท้ๆเลยค่ะ
อ๋อครับ
เนี่ยข้าวหมกก็จะประมาณนี้นะคะ
อ๋อเดี๋ยวดูข้าวหมกก่อนนะครับ
ค่ะ
ข้าวหมกถ้าใส่กล่องนี้กล่องเท่าไหร่ครับ
กล่องละ 35ค่ะ
กล่องละ35
คือ3อย่างร้อยคละได้ทุกอย่างค่ะ
อ๋
ใช่ค่ะ
อแล้วข้าวหมกเรามีไก่อะไรบ้างอะ
อันนี้ มีไก่ทอดไก่ต้มค่ะ
ไก่ทอดไก่ต้มอืม
ใช่ไก่ทอดก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกน่องได้นะคะ
โอ้
ใช่
ครับ
ส่วนอันนี้ก็สะโพกค่ะ
อ๋อครับ
ใช่ค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะมีสะโพกมีน่องเลยใช่ไหมต้มก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเหมือนกันค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วแต่ลูกค้าจะบอกว่าวันนี้เอาไก่ทอดอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับลักษณะร้านของคุณนุชก็จะเป็นประเภทใส่กล่องไปทานที่บ้านนะ
ใส่กล่องค่ะทานที่บ้านค่ะไม่ได้นั่งนะคะเพราะว่าเนี่ย
ครับ
ส่วนมากเด็กนักเรียน
เราขายริมถนน
ใช่ใช่เนี่ย
ครับ ริมทางของจริงเลย
ใช่ใช่ติดกับร้านไหมทองนี่แหละค่ะ
ครับลูกค้ามาทานได้กี่โมง
5 โมงตี 5 ใช่ค่ะตี
ตี 5ใช่ไหม
5 ตอน
ตี 5 ลูกค้าก็ทานได้แล้ว
คือของเสร็จทุกอย่างแล้วค่ะ
ถึงกี่โมงครับ
ถึง12เที่ยงค่ะ12
ถึงประมาณเที่ยงก็หมด
ใช่เที่ยงหมดใช่ค่ะหมดทุกวันค่ะ
หมดทุกวัน มีวันหยุดไหมครับ
มีทุกวันอาทิตย์ค่ะ
อ๋อพอหยุดวันอาทิตย์
จะหยุดเฉพาะวันอาทิตย์ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยเขาจะมาใส่บาตรก็จะประมาณนี้ค่ะลูกค้ามาใส่บาตรเขาก็จะรู้กัน
อ๋อ
ใช่ค่ะ ค่ะ5 บาทข้าวเหนียวอะไรแบบนี้นะคะ
อ๋อแล้วก็
ค่ะ
ไก่
ค่ะแล้วก็น้ำเขาก็จะหยิบเอาเองลูกค้าเขารู้กันค่ะ
อืม อ๋อครับ
ค่ะพอจะน้ำฟรีทุกอย่างเลยค่ะ
ถ้าเป็นขาประจำนี่จะรู้นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เนี่ยก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ
นี่คือชุดสำหรับใส่บาตร
ใช่ค่ะนี่ใส่บาตรใช่ค่ะ
ช่วงเช้าๆนะครับ
ชุดหนึ่งก็แล้วแต่ลูกค้าถ้าเพิ่มขนมก็40 บาทอันนี้ชุดหนึ่งก็30
อ๋อ
บาท
ครับ
น้ำฟรี
นี่ฮะ
ค่ะจะประมาณนี้
อ๋อ
ค่ะ
สำหรับใส่บาตรนะครับนะ
ใส่เลยค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวพระอะไรก็มาเพราะพระจะผ่านมาทางนี้ไงคะ
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ
คุณนุชถ้าเกิดว่าอย่างข้าวหมกถ้าเกิดว่าลูกค้าขอเพิ่มน่องเป็นสองนี่เท่าไหร่
50 บาทค่ะ
50 บาท
50 60แล้วแต่เนาะ
ครับ
บางทีเขาจะเอาสะโพกเพิ่มสะโพกก็60 บาทค่ะได้
นอกจากข้าวหมกไก่ก็จะมีข้าวคลุกกะปิ
มี ข้าวคลุกกะปิค่ะ
ครับ
ขายทุกวันค่ะ
อย่างนี้กล่องเท่าไหร่ครับ
กล่องละ35ค่ะ
35
ใช่ค่ะ
ถ้าข้าวมันไก่ใส่กล่องก็35 ครับ
35 ใช่ค่ะถ้าเป็นห่อก็เด็กนักเรียนอะไรแบบนี้มีไก่ฝอยมีข้าวเหนียวไก่ฝอย
อ๋อ ก็เหลือไก่ฝอยก็มีอ๋อทำหลายอย่างเนาะแต่ละวันเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไก่นี่จะทอดร้อนๆค่ะพอมันเหลือสักชิ้นสองชิ้นก็ทอดทอดต่อไปค่ะลูกค้าจะได้ทานร้อนๆกันค่ะไม่ทอดกองไว้เยอะๆค่ะทอดประมาณนี้เพราะว่าเขาจะมาใส่บาตรใส่อะไรกันวันนี้กินอะไรลูกเลือกเลยใส่ตะกร้าเนาะข้าวหมกข้าวมัน
ครับ อืม นะ อ๋อ เอาข้าวหมกสองห่อครับ
ได้ค่ะเอาทอดหรือต้มลูกวันนี้
เอา ทอด
โอเคค่ะ70 บาทจ้า
คุณนุชครับนอกจากจะขายหน้าร้านแล้วขายออนไลน์ได้ไหม
มี Grab มีอะไรมีค่ะมี
ของอะไรบ้างครับ
Grab กับ LINE MAN ค่ะ
แก๊ปอะไรแมน
ใช่ค่ะ
ก็เข้าไปพิมพ์ค้นหาคำว่า
ไก่ทอดบังหมัดไก่ย่าง
เป็นสูตรจากทางใต้แท้ๆนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นอกจากจะมีไก่ทอดก็ยังมีถ้าประเภทพวกแกงใต้นี่เราก็จะขายช่วงวันธรรมดา
ได้ค่ะ วันจันทร์ วันจันทร์เนี่ยจะวันจันทร์จะมีอาหารแบบอาหารเยอะแยะอาหารใต้แกงใต้อะไรแบบนี้มีพะแนงเนื้อพะแนงไก่
อืม
ใช่แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งโทรมาบอกว่าเออมะอยากกินไอ้นู่นไอ้นี่เราก็ทำมีมักกะโรนีให้เด็กๆอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ส่วนนี้เป็นน้ำจิ้มไก่ทอดเป็นสูตรที่คุณนุชคิดค้น
ใช่น้ำจิ้มแจ่วค่ะ
เพื่อปรับให้กับเข้ากับสภาพพื้นที่
ใช่ <laughs> ใช่
น้ำพริกแจ่วนะครับ
บางคนเขาไม่ชอบแบบหวานไงคะ
เดี๋ยวจะได้พาท่านผู้ชมมาชิมข้าวหมกไก่ร้านคุณนุชด้วยกันนะครับ ชุดแรกเป็น ข้าวหมกไก่ต้มน้ำจิ้มข้าวหมกไก่ต้ม ก็จะเป็นพริกเขียวนะครับพริกสีเขียวแล้วก็ กลิ่นใบโหระพานี่หอมมาเลย ชุดนี้35 บาท ชุดที่2ก็จะเป็นข้าวหมกไก่ไก่นี่เป็นไก่ทอดนะครับไก่ทอดสูตรหาดใหญ่น่องนี่ตัวโตเลยนะครับส่วนน้ำจิ้มนี่จะเป็นน้ำจิ้มหวานอีกหนึ่งเมนูหนึ่งรายการที่จะพาท่านผู้ชมมาชิมด้วยกันก็คือขนมจีนน้ำยาปูนะครับ ส่วนนี้เป็นน้ำจิ้มไก่ทอดเป็นสูตรที่คุณนุชคิดค้น
ใช่น้ำจิ้มแจ่วค่ะ
เพื่อปรับให้กับเข้ากับสภาพพื้นที่
ใช่ใช่
น้ำพริกแจ่วนะครับ
บางคนเขาไม่ชอบแบบหวานไงคะจิ้มแจ่วโออยู่ขายคือหมดทุกวันเลยค่ะลูกค้าจะขอ
โอ้ อันนี้ความโดดเด่นอยู่ที่ไหนคุณนุชความอร่อย
นี่เหรอเปรี้ยวหวานเผ็ด
มีครบทุกรสอ่ะนะ
ได้แรงออกอ่ะ
อ๋อครับครับ
ตอน40ขอบคุณค่ะเองมานะเดี๋ยวมาให้เยอะๆเลยขอบคุณค่ะจ้าจ้าลูกกินอะไรวันนี้โอเคค่ะ รอก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกนะ ได้ค่ะเอาลูกรับก่อนเดี๋ยวมาเอาน้ำซุปให้โอเคค่ะ อาจจะแม่ค้าลืมเลย แต่น้ำซุปก่อนนะลูกนะ
ลูกค้ากลับบ้านถามหาน้ำซุปเด้อ
ใช่ใช่ น้ำจิ้มใส่เอาเลยจ้ะจ้ะ มี10 บาทไหมเดี๋ยวแป๊บนึง น้องอย่างเดียวเหรอลูก น้องสองน้องอย่างเดียวใช่ไหมของพ่ออ่ะ ใช่ไหม
สองน่องสองน่อง
อ๋อลูกน้องไก่น้องไก่ก็
ตัวขาไก่นะ
หน่อยนะ
น่องไก่นะ
ไม่ลอยลูกอ้อยไม่ลอยไม่ลอยนะทีหลังนะโอ้ยาสักกันรอค่ะ
ตอนนี้ขนมจีนน้ำยาปูใกล้จะหมดแล้วนะครับเหลืออยู่แค่3ชุดก็หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
ข้าวมันไก่ก็ใกล้แล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะยาสักกันรอค่ะ
ตอนนี้ประมาณยังไม่ถึง2 โมงเช้า
จ้ะจ้ะ
เห็นไหมไม่
แต่ป้านั่นตึกจะปัน มันไม่พ้นกันเถอะล่ะ
ฉันมาแล้วมันดังแกกลาง เพิ่งเจอร้านหมึกนี่แหละ
โอเคขอบคุณมาก
ก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะคุณนุชนะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและกดติดตามนะครับวันนี้ร้านเด็ดริมทางแล้วก็คุณนุชเจ้าของร้าน
อ๋อ
ไก่ทอดหาดใหญ่บางหมากกะยะ
ค่ะ
ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนคุณนุชครับขอบคุณมากๆครับปังๆนะครับผม
ขอบคุณมากมากเช่นกันค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
กิจการรุ่งเรืองครับขอบคุณครับ
ค่ะเช่นกันค่ะ